สมเด็จพระเพทราชา ชื่อนี้มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์อยุธยาอย่างมากเลยแหละครับ
เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มจากคำถามนี้เลยครับ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่อยุธยา ย้อนไปตอนนั้นสถานการณ์การเมืองนี้เรียกว่าไม่แน่นอนสุดๆ อนาคตของอาณาจักรแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลย คืออิทธิพลของฝรั่งเศสในวังเนี่ย มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนไปกระทบอำนาจของขุนนางไทยโดยตรง และในวิกฤตนี้เองครับ ก็มีคนหนึ่งลุกขึ้นมา นั่นก็คือพระเพทราชา เป้าหมายชัดเจนมากครับ
รัชสมัยของพระองค์เนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ ของประวัติศาสตร์อยุธยา
พอขึ้นมาปุ๊บ ท่านก็จัดการกับอำนาจต่างชาติแบบเด็ดขาดทันที ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือคนสนิท พอจัดการเรื่องนอกบ้านเสร็จก็ถึงเวลามาสะสางเรื่องในบ้าน เพื่อสร้างความมั่นคงจากภายใน
ท่านดึงอำนาจกลับให้ขุนนางไทย รักษาระบบเดิมไว้ แล้วก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ คือราชวงศ์บ้านพลูหลวง และทั้งหมดนี้แหละครับที่ส่งผลต่ออนาคตของอยุธยาไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว ผู้คนเลยจดจำท่านในฐานะกษัตริย์ผู้กอบกู้อิสรภาพในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของอยุธยา ก็เลยน่าคิดนะครับว่าถ้าไม่มีพระองค์ในวันนั้น ประวัติศาสตร์อยุธยาจะเปลี่ยนไปขนาดไหน